ฮัลโหล เอาพระอาทิตย์สวยๆมาฝากทุกคนเด้อ เมื่อคืนก็เพิ่งไลฟ์นะลูกไปดูย้อนหลังด้วยนะ วันนี้อยากจะให้เทคนิคสั้นๆนะลูกว่าทำตามสัญชาตญาณกับทำตามใจนี่มันไม่เหมือนกันเหรอนะ เฮโล สวยไหม บรรยากาศยามเช้านะจ๊ะ อู้ เมฆมันฟินมากเลยดูสิ มันไม่มีเมฆเลยไงประเด็นน่ะ จะบอกว่าไงท้องฟ้ามันฟินมากเลย นะ ว้าวไหม ทำตามสัญชาตญาณกับทำตามใจนี่เหมือนกันไหมนะ มันแพงมากนะลูกนะ อันนี้ก็ลึกมากแล้วก็ เออ เดี๋ยวครูจะมีสอนเร็วๆนี้ในคลาสกายทองคำนะ กายทองคำก็คือ ปลดล็อกเรื่องสุขภาพไปเลยนะ แล้วก็จะได้ อุ้ยมีนกบินด้วยเห็นปะดาเมื่อกี้ จะได้แข็งแรงตลอดทั้งปีทั้งชาติตลอดไป ไหมล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายที่แข็งแรงมาจากปัญญา ล้วนๆเลย ปัญญาแก่นศีลธรรมนะ แถมยังอยู่ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆใดด้วยนะ เอาวันนี้เดี๋ยวให้หนึ่งเทคนิคนะ คืออะไรรู้ไหมทำตามสัญชาตญาณเนี่ยจริงๆแล้วคุณเห็นไหมว่ามนุษย์เนี่ย เวลาทำเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ <laughs> คืออะไร อ๋อ เครื่องบิน <laughs> นึกว่าเม็ดอะไร <laughs> ตลก งานดักปะดะ เฮ้ยตะมุตะมีปะดะ อ่ะทำตามสัญชาตญาณเนี่ยก็เหมือนกับว่า ทำตามสันดานเก่า ฟังให้ดีนะ ก็เหมือนกับมนุษย์แหละที่ถูกปลูกฝังมาว่าจะต้องดิ้นรนใช่ไหมจะต้องเอาตัวรอด จะต้องสัญชาตญาณน่ะนึกออกปะล่ะ เอาตัวรอดเขาเรียก knee jerk reaction นะ เขาเรียกว่านั่นแหละสัญชาตญาณก็คือ พูดภาษาคนง่ายๆก็คือทำตามสันดานเก่านั่นเองนึกออกไหม แต่เวลาคุณทำตามใจ ใจสั่งมาเนี่ยใจข้างในเนี่ยมันเป็นสันดานใหม่แล้วแล้วส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยทำตามสัญชาตญาณมากกว่าที่จะทำตามใจตัวเองนึกออกไหมเนี่ยแพงนะเนี่ยมันเหมือนจะ เป็นอย่างเดียวกันแต่มันไม่ใช่นะ คือครูนั่งตกผลึกเลยว่าเวลาทำตามสัญชาตญาณเนี่ยซึ่งเป็นดั้งเดิมสิ่งที่เราคิดมาสิ่งที่เราปลูกฝังมาแล้วก็ได้รับกันมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความกลัวทั้งหมดเลยนึกออกไหมเป็นความกลัวเป็นความกลัวจะหมดไปกลัวจะมีไม่พอแล้วก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะตายนะเดี๋ยวกลัวตายนะนึกออกไหมนี่คือสัญชาตญาณไงที่จะเอาตัวรอดนึกออกไหมนึกออกไหม คือถ้าทำตามสัญชาตญาณเนี่ยคือแค่เอาตัวรอด แต่ถ้าทำตามใจเนี่ยคือจะเอาตัวเองเจริญรุ่งเรืองนึกออกปะมันแพงนะเนี่ยแล้วก็คงไม่มีใครบอกอะเพราะว่ามันดูเพ้อเจ้อมากแล้วมันดูแบบว่า เออไม่มีใครบอกอะไรแบบนี้มันลึกมากอะลูกนะอันนี้ก็ให้ไปเป็นเกร็ดเล็กๆนะเพราะว่าการได้รู้ปัญญานี่ก็ประเสริฐที่สุดนะแล้วก็เราจะได้รู้ว่า เราควรยึดถืออันไหน แล้วก็ควรฟังสิ่งไหนมากกว่าไงเข้าใจปะเวลาทำตามสัญชาตญาณก็เหมือนกับว่า สมมติถ้าใครโกรธมาเราโกรธกลับเงี้ยนี่ก็คือสัญชาตญาณสันดานน้ำเก่าของตัวเองไงเห็นปะล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าข้างในลึกๆถามตัวเองจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้อยากจะทำสิ่งนั้นนะแต่นั่นมันแค่เป็นสัญชาตญาณหรือเป็นสันดานเก่าที่ฝึกมาจนหนาจนชินโอเคไหมแต่ถ้าทำตามใจตัวเองเนี่ย คุณจะเลือกความรักเสมอเลยคุณจะเลือกอะไรที่มันเบาอ่ะคุณจะเลือกที่จะไม่โต้แย้งคุณที่คุณจะเลือกเลือกที่จะไม่เถียงคุณที่จะคุณที่คุณเลือกที่จะไปในความเบิกบานคุณเลือกหาทางความเจริญไงคุณจะเลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเองหลั่นล้าไงใช่ไหมมนุษย์เวลามันน่าเบื่อนะเวลาเรามานั่งเถียงกันเห็นปะล่ะ เพราะเถียงเนี่ยไม่มีวันจบวันสิ้นไงเพราะมันไม่มีถูกผิดในโลกใบนี้ที่แท้จริงไงเข้าใจปะ เห็นไหม สัญชาตญาณก็คือจะด่ากลับไงจะเถียงกลับนะใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเป็นทำตามใจของคุณเนี่ยคุณก็จะไปหาที่เบาคุณก็จะไปทำเรื่องหลั่นล้าคุณลองสังเกตเด็กดูนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สมมุติว่าถ้าเขาอยากดูโทรศัพท์แล้วเราไม่ให้เขาดูเนี่ย อ่ะเขาก็งงแงได้พักหนึ่งแล้วเขาก็ไปหาเรื่องหลั่นล้าอื่นๆเห็นไหมล่ะเปลี่ยนโฟกัสนั่นเองแพงมากๆเลยนะลูกนะว่าคืนนี้ตอนเช้าก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในพื้นที่ของปัญญาอยู่ในความกระจ่างไพศาลนะแล้วก็เป็นความรักเหลือเฟือล้นเหลือนะลูกนะเป็นดอกไม้ที่เบ่งบานหอมหวานตลอดไปนะแล้วก็เลือกฉลาดให้กับตัวเองเสมอแล้วก็